ฮัลโหล อันไลฟ์ lifestyle by somsa สิมาสอน สิมาสอนเรื่องอัน ใส่จักรเด้อค่ะ มี F มีอ่าเพื่อนด้วยกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นถามว่าเพิ่นอยากใส่จักรเป็น หัดวิธีเย็บจักรแหน่ว่าซั้น อ่า เป็นนั่นเพื่อนกัน พู้นล่ะค่ะ อยู่อั่น อยู่สหรัฐพู้นล่ะ เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าอั่น อันสอนวิธีเย็บแหน่เที่ยมีจักรสิเฮ็ดเป็น เพิ่นว่า มาเรียนรู้การนั่น อันโตหยังโตหยังใช้กับจักรตัวใดตัวใดเกี่ยวกับอันนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วสิมาหัดให้เย็บ แล้วบ่วิธีเย็บค่อยค่อยเย็บไปน่ะค่ะ อันสิมาแนะนำว่าตัวนี้คือหยังตัวนี้คือหยังก่อน เพื่อเรียนรู้จักรก่อน จั่งอั่น จั่งอั่น อิหยังเกาะเขาเอิ้นจั่ง อ่า ค่อยเย็บไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนะคะ ขั้นตอนก็คือให้เรียนรู้ว่าจักรมีอิหยังแหน่ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สิเป็นอัน อัน อันด้าย อันนี้ด้ายกอ อันนี้ด้ายเย็บเด้อค่ะ สองอย่าง อันด้ายกอมันสิมีอั่น เห็นบ่ค่ะ ชัดบ่ เนี่ยมันสิมีตัวเนี่ย ใช้สำหรับห้อยด้ายตัวนี้เด้อ เนี่ย เนี่ยใช้สำหรับห้อยด้ายตรง ตรงนี้ เพื่อสิมาลงตรงนี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็ยาวมาตรงนี้คือด้ายกอ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือด้าย คืออันลูกอันนี้ เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย เพิ่น เพิ่นอยู่ตรงนี้ มันก็สิมีสปริงอัน หยิบเข้าก็คือให้หมุนเอาด้ายกอ พอเต็มแล้วเขาสิดัน เขาสิดันออกมาเองเด้อค่ะ เขาสิดัน ดันด้ายออกมาถ้าเขาเต็มแล้ว ตัวนี้คือการกอด้าย อันนี้สายพานเขาค่ะ สายพานจักร แล้ว แล้วอัน มันสิมีตัวนี้ ตัวนี้เห็นบ่ค่ะ ตัวนี้คือปรับระดับความห่างความถี่นะคะ ถ้าถี่ก็ยับมาที่หนึ่งที่สองที่สามก็ค่อยห่างไปฮอดวันที่ห้ากะ กะหนึ่งนี่ก็ถี่สุด สองสามสี่นี่ก็คือห่างออก แล้วแต่เฮาสิเบิ่งผ้าว่าเฮาชอบระดับห่างใด ตัวนี้คือตัวปรับค่ะ ตัวนี้สิโยกกลับซ้ายกลับขวาค่ะ คือจังอัน คือจังซังซาแซกเนี่ย เห็นบ่ ถ้า ถ้าสมมุติว่ามือข้างหนึ่งซังซามาโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาจั่งซี้ อ่า ผ้ามันสิถอยหน้าถอยหลังน่ะค่ะ เวลาปะน่ะ เนี่ยตัวเนี่ยสำคัญคือกันค่ะ สำคัญกับจักรตัวหนึ่งคือกันค่ะ นี่ แล้วอันนี้ แล้วอันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือตัวหมุนได้ ยืดข้างบนลงข้างล่างค่ะ เห็นบ่ เห็นชัดบ่ ที่ ที่ช่างสาร้อยด้ายเนี่ยร้อยมาจากนี่ เห็นบ่ เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ย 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 นี่คือร้อยด้ายเนี่ย ร้อยมาตามยวงเอียงของเขาห้อยเขาล่ะ เนี่ย ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างของอันนี้คือ คือ อันนี้คือเข็ม อันนี้ตีนผี อันนี้ก็ กระสวยอยู่ข้างล่างค่ะ มันสิมีรูอยู่ ถ้าซื้อจากมาสร้างเขาสิบอกดอกค่ะ ใต้นี่ก็คือเป็นลูกกระสวย มันสิขึ้นรับกันค่ะ หมุนขึ้นหมุนลงเป็นการทอผ้าเลยค่ะ เนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นน้ำมันเด้อค่ะ ข้างล่าง หนัก <coughs> โอ้ย ข้างล่างสิเป็นน้ำมันเด้อค่ะ ไว้เปิดเติมน้ำมัน น้ำมันจักรก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันจักร อันนี้ของช่างสาใส่ยี่ห้อนี้ เนี่ยค่ะ นี่น้ำมันจักร เวลามันแห้งก็เอาลงไปในนี่ เดี๋ยวช่างสาสิเฮ็ดให้เบิ่งซั่น เนี่ยค่ะ เห็นบ่นี่ งัดนี่เด้อค่ะ งัดบึ๊บ นี่ น้ำมันยังบ่ น้ำมันยังไม่เอ่ย เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งซาเอานี่ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ง้างขึ้น ง้างขึ้นแล้ว เฮากะ อันนี้ถุงมืออเนกประสงค์สร้างซาผลิตใส่เองเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เนี่ย ไว้สำหรับจับฝุ่น นี่คืออยู่ข้างล่างของจักรค่ะ นี่คือข้างล่างของจักร นี่ค่ะ แล้วตัวนี้ไว้เติมน้ำมันตัวมันจักรเปิด มันสิมีบวง มันสิมีถ้วยอยู่นี่ค่ะ คล้ายๆกับอันเนี้ย เนี่ยเห็นบ่ เติมน้ำมันลงไปให้ได้ ให้ได้เขตที่ช่างเพิ่นเคยสอนไว้อะค่ะ ผู้คนขายจักรอะ ถ้ามันนั่นอยู่ได้ระดับที่เพิ่นบอกแล้วเฮากะ เนี่ยเฮาก็ปิดฝาไว้ นี่ล่ะค่ะ อันเบิ่งจักรเบื้องต้นนะคะ อันนี้คือจักรจักรอันเย็บผ้าแล้วก็งับขึ้นมาค่ะ บึ๊บ นี่ พองับขึ้นมาแล้ว เฮาก็มาเซต ตัวข้างล่าง เป็นตีนเหยียบเด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่ คือเหยียบขึ้นเหยียบลงเหยียบ เหยียบขึ้นเหยียบลงเหยียบขึ้นเหยียบลง คือถอยหน้าถอยหลังเด้เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้คือ คืออัน คือว่าเย็บผ้าก็ต้องประสาทสัมผัสหลายๆอะค่ะ ทั้งตีนทั้งมือเลยเด้อ เย็บผ้าก็แบบว่า ประสาทสัมผัสอะค่ะ ไหนสิมากอได้ ไหนสิมาปรับ ปรับ ปรับได้ ไหนสิมาแซกขึ้นแซกลงค่ะ เห็นบ่หม่องมือห่างๆจัก แล้วก็มาเบิ่งได้ข้างล่างมันเบิด แล้วก็เบิ่งตีน ตีนที่เฮาเหยียบไป เหยียบไปเหยียบมานั่น ให้มันขึ้นมันลงคือถอยหน้าถอยหลังค่ะ นี่ล่ะสิมา อ่า เว้าเรื่องอันเครื่องมือในตัวจักรการใช้งานโดย โดยคร่าวๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ อ่า ด้วยน้ำนะคะ ช่วยด้วย บ่แม่นว่าอันจะเรียนเที่ยเดียวแล้วรู้บ่แม่น คืออันนี้ก็ถือว่าคร่าวๆแล้วค่ะ พอเข้าใจได้บางส่วนแล้ว บัดนี้ ช่างซาสิมาสอนเย็บเด้อค่ะ สอนเย็บมือใหม่หัดเย็บนะคะ อ่า ว่าช่างซาสิสอนแบบใด อันให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ ใจเย็นๆ อันหนึ่งเด้อ อันคัน อ่า การเย็บผ้านี่ ให้เป็นนี่หนึ่ง หนึ่งละมัก สอง อัน สองการอย่าใจร้อนค่ะใจเย็นๆให้อยู่กับจักรเราต้องใจเย็นเพราะว่าถ้าด้ายขาดด้ายหลุดหรือผ้าขาดผ้าหลุดก็สิแบบว่าผู้ลางคนก็สิกระทืบจักรเลยเพราะว่ารำคาญอิหยังซี้นะผู้บ่มักอันนี้คือจากคนที่มีประสบการณ์ที่มาจ้างช่างซาเย็บผ้าแล้วเขาเว้าสู่ฟังเขาบอกว่าอั่นเงินเดือนสามีอั่นอันออกอันได้อันจักรอันเทื่อละอันสามหลังสี่หลังพู้นเดือนหนึ่งค่ะสิซื้อแต่ว่าเขาเย็บบ่เป็นอันสิเป็นก็เขาก็เอาซื้อมาแล้วด้ายขาดด้ายหลุดเขาก็หุนหวยอิหยังซี้นะเขาบ่อันแบบว่าบ่ใจบ่เอาจั่งซี้นะแม้แต่เฮ็ดของเจ้าของเองเดะยังมาจ้างช่างซาก็คือว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็หนึ่งเฮ็ดใจร่มร่มอะค่ะเข้าจักรต้องใจร่มเดะต้องบิวอารมณ์ออกมาเพราะว่าอั่นเวลาเจอผ้าขาดหรือว่าเจอด้ายขาดเราสิบ่หงุดหงิดน่ะค่ะมาอันนี้คือบอกการใช้จักรการใช้อารมณ์ก่อนเข้าจักรเบื้องต้นเด้อค่ะบ่รู้ว่าอันที่พูดนี่คือเจ้าของเป็นเดะบ่แม่นว่าคนอื่นที่เขาเย็บดีเย็บอันอ่างามกว่าช่างซาเขาเฮ็ดเขาก็ปรับอารมณ์เป็นแนวอื่นก็ได้แต่ว่าอันนี้คือช่างซาพูดในนั้นแนะนำว่าอันอันอารมณ์ของช่างซาก่อนสิขึ้นจักรช่างซาก็สิเป็นคนแบบว่าถ้าใจร้อนงานบ่ออกสมองบ่เดินน่ะค่ะใจร้อนงานไม่ออกสมองไม่เดินค่ะอันนี้คือสสโลแกนของช่างซาค่ะถ้าเข้าจักรนี่ถ้าอารมณ์เครียดหรือจิตบ่ปล่อยวางนี่ช่างซาสิไปต่อบ่ได้เลยแต่ช่างซาสิขับรถออกหนีเลยนี่แหละอ่าเป็นสไตล์ของช่างซาถึงได้บอกว่าอยู่ได้โดนก็เพราะว่าเรามักนำมีส่วนแล้วก็ปรับอารมณ์ถ้าเข้าจักรนี่อารมณ์ดีอย่างเดียวค่ะอารมณ์เครียดนี่ด้ายขาดกินกาแฟก่อนค่ะก่อนที่สอนนักเรียนใหม่ให้เย็บจักรที่จริงงานก็มีเด้อค่ะเพราะว่าคิดถึงอันตอบคอมเมนต์เมื่อสองวันที่แล้วนะว่าให้อันอันเรียนรู้เรื่องจักรแหน่สิถ้าเที่ยได้เป็นมือใหม่อิหยังซี้นะเพราะว่าเพิ่นคนเราบ่รู้เนาะอาจจะแบบว่าอาจจะมักแต่อั่นพอดีมาเก็ตกับอันสิ่งนี้ก็อยากเรียนเที่ยเป็นไปได้อิหยังซี้นะก็สิสอนเพิ่นสอนทุกคนนั่นล่ะค่ะกาแฟร้อนค่ะ อันเริ่มแรก เริ่มแรกช่างซาสิหาเศษผ้าเด้อ เศษผ้า ควบคุมจักรให้อยู่ค่ะ เศษผ้าอันนี้ อันนี้ตรงตีนเหยียบก็เห็นแล้วแม่นบ่ค่ะ บัดนี้มาช่างซาสิมาคอยพาเฮ็ด อันนี้ ก่อนสิอันนี้เป็นเฮาเฮาให้เฮามาอันเฮ็ดจั่งซี้ก่อนเด้อค่ะ เฮาสิมาอั่น เฮาสิมาเฮ็ดวงกลมจั่งซี้ไว้ แล้วก็ขีดเป็นสี่เหลี่ยมไว้ เนี่ยค่ะ นี่ อันขีดเป็นวงกลมแล้วก็ขีดสี่เหลี่ยมไว้เด้อค่ะ บัดนี้เฮามา อันนี้บัดนี้เย็บเป็นเย็บอัน เย็บสี่เหลี่ยมเด้อค่ะบัดนี้เฮาหาตามอันที่เฮาอัน เฮาขีดไว้อยากให้เฮามาเฮาเป็นหม้องใดเฮาไปหม้องใดเฮาก็ เฮาก็ขีดไว้อะค่ะ แล้วก็มาเปิดสตาร์ทที่เปิด เปิดแล้วเฮาก็ เฮาก็เย็บตามนี่ ตามเส้นที่เฮามาร์กไว้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เย็บนำเส้นที่เฮาอันขีดไว้ หยุดจักให้ได้ค่ะ ฝึกวิธี ฝึกวิธีเหยียบขาอ่า อิหยังก็เขาเอิ้นอัน อันตีนจักให้เบรกจักได้นะคะ อยู่ข้างล่างตีนน่ะ เนี่ยค่ะ เฮาขีดไว้ก่อนเด้อ เนี่ยค่ะ เฮ็ดเป็นอันสี่เหลี่ยมไว้ เข้าในสี่เหลี่ยมนี่หัด หัดเย็บวนก่อนค่ะ เนี่ย หัดหยุดจักให้อยู่ตามที่ใจเจ้าของอยากให้หยุดนะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เฮ็ดมื้อละสามสี่วงเฮ็ดไปค่ะ เนี่ย หัดเด้อค่ะ หัด เย็บไปอันตามวง ตามวง ใหม่ๆอ่ะ